สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักขกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่านที่มีนามว่า user สี่สองสามแปดสาม ครับเซียนหมากแปดทิศนะครับอ่าเซียนหมากแปดทิศ เป็นม้าเทียมแบบนี้เราเกมนี้ที่แรกว่าจะตั้งใจจะเล่นม้าโยงขวานะครับตอนนี้ก็แต่เปลี่ยนรูปหมากนิดนึงนะครับก็อยู่ที่หน้าเบี้ยของคู่ต่อสู้นะครับก็เลยกลายเป็นม้าขวานะครับจะเป็นม้าขวาเม็ดซ้ายนะครับจังหวะนี้ก็เซาะริมเข้าไปก่อนนะครับเพื่อทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ยอ้าวขึ้นขุนมาอยู่ตรงนี้ ก็กินตัดครับนะครับเปิดหน้าบ้านของสีแดงนิดนึงนะครับคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าเป็นม้าเทียมนะครับ ม้าเทียมทรงนี้ก็น่าจะเป็นมาตรฐานหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ไหลโคนขึ้นไปสู่กลางกระดานนะครับคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งขุนของตำแหน่งขุนของสีแดงไม่ค่อยดีนะครับเราก็ขยับขุนก่อนนะครับพร้อมที่จะนะครับเก็บขุนนะครับทางด้านปีกซ้ายนะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจระเบิดเบี้ยปูสามมาแบบนี้ กินกินกินเรียกตัวขึ้นมาโคนเราตอนนี้โคนเรายังลอยอยู่เนาะนะครับทางนั้นก็นิ่งๆครับช้าๆได้พระเล่มงามนะครับก็ยกม้าขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของม้าโยงครับม้าโยงขวานะครับม้าโยงขวาเม็ดซ้ายนะครับเป็นลูกผสมนะครับรูปนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะครับก็มาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะแปรขบวนโจมตีแบบไหนอ่าตัดสินใจกินตัดมาแบบนี้ก็กินมากินกลับครับนะครับกินกลับไม่โกงนะครับกินตัดเข้ามาอีกถ้าใช้โคนกินในอนาคตก็ไม่ดีเท่าไหร่ใช้เบี้ยกินดีกว่าครับเปิดหน้าบ้านของสีแดงครับโอ้โหกินตัดอย่างเดียวนะครับในตำแหน่งนี้ก็ถ้าใช้ม้ากินโดนโคนไล่นะครับไม่ดีครับใช้โคนกินขึ้นไปดีกว่านะครับถ้าโคนมาแลกเราก็แลกกันไปนะครับอ่าหลบขุนก่อนใช่ไหมสีแดงถ้างั้นถ้าไหลโคนขึ้นไปเม็ดเราจะไม่ได้ใช้งานนะครับดังนั้นเราก็ไหลเม็ดขึ้นไปนะครับสามารถไปรุกต่อเม็ดได้นะครับ พยายามที่จะ ยึด center นะครับยึด center ก็ ไหลเม็ดขึ้นไปครับนะครับ เรามีจำนวนปากสามปากครับที่จะส่งเม็ดขึ้นไป แลกกับคู่ต่อสู้ได้ครับเพื่อยึด เพื่อยึดจุด center นะครับก็จุด center ก็คือ ช่วงกลางกระดานนะครับช่วงกลางกระดานก็เป็นแนวรบนะครับ เรามาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะ แทงไล่เม็ดเราไหมหรือว่ายังไง นำโคนมาต่อแบบนี้จะกินเบี้ยฟรีกินเบี้ยฟรีก็ใช้เม็ดรุกครับใช้เม็ดรุก รุกปักเข้าไปก่อนหนึ่งดอกนะครับแล้วบอกเพื่อนกันครับ คู่ต่อสู้จะกินไหมกินก็ใช้เม็ดกินเนาะ หรือว่าใช้โคนกินก็ได้นะครับ ต้องดูกันก่อนครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงจะกินเราหรือเปล่า เลือกที่จะถอยขุนครับถอยขุนแล้วนั้นถ้างั้นเราก็เสริมครับนะครับ เสริมขึ้นไปนะครับเสริมตัวหมากขึ้นไปพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าโคนกินโคนเราก็ดำโคนดันโคนดำขึ้นไปกินนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจยกม้ามาจับกินโคนสองหนึ่งเหรอไม่ได้นะม้าเราผูกอยู่นะครับ อ่ะนำขุนขึ้นเข้าป้อมเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นคิวของเรือนะครับ ที่จะมาช่วยนะครับสนับสนุนในการ รบนะครับ หมากรุกนะครับในการเล่นกันก็เหมือนกับเราทำสงครามนะครับทำการรบนะครับ ก็ต้องสู้กันครับเรือมาแบบนี้ถ้าปล่อยให้เรือสีแดงลงมาคลอง คลองสองเนาะ มากดขุนทำให้ม้าเราใช้งานไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ก็จะกินโคนเราได้นะครับดังนั้นก็ ดีที่สุดก็น่าจะป้องกันครับมีป้องกันกับต่อนะครับ แต่ไก่เก้าฟ้าเลือกที่จะป้องกันดีกว่านะครับขยับเรือเข้าไปขึ้นไปป้องกันและทำท่าขู่ที่จะซ้อนเรือนะครับ ซ้อนเรือกินเบี้ยริมนะครับก็อ้าวคู่ต่อสู้คิดดีครับนะครับเอามาเอาโคนมาไล่ม้าครับม้าก็ต้องหนีครับ ก็คงจะนำเบี้ยมาผูก กับโคนนะครับ ถ้าซ้อนเรือกินก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ต้องดูก่อนครับว่าคู่ต่อสู้จะ ทำอย่างที่เราคิดหรือไม่นะครับ คิดถูกหรือว่าคิดผิดนะครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ รายการของไก่ก้าวฟ้าก็เล่นไปบ่นไปครับก็อาจจะมี สอดแทรกเทคนิคเล็กๆน้อยๆเท่าที่มีนะครับเข้าไปนะครับ ให้นักหมากรุกมือใหม่นะครับผู้ที่ใฝ่ศึกษาได้ เรียนรู้นะครับจังหวะนี้นะครับเรือทางด้านปีกซ้ายเราไม่ได้ใช้งานก็นำมากดนะครับ กดต่อขุนของสีแดงนะครับ ทำให้ขุนก็ต้องว้าวุ่นนะครับจะว้าวุ่นหรือเปล่าแล้วว่ากันนะครับ อาจจะมีการระเบิดขึ้นไปเลยนะครับดีไหมนะครับ กินกินกิน กินเม็ดขาดเอาโดนไล่เรือก็ขยับมาครับขยับมาตรงกลางนะครับผูกโคนไว้นะครับเพื่อจะส่งเป็นการกดครับกด เรือสองลำเลยนะครับกดขุนนะครับกดต่อขุนของสีแดงนะครับ ใกล้จะได้บุกกันแล้วนะครับ มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรนะครับตำแหน่งขุนสีแดงไม่ดีนะครับจริงๆแล้วน่าจะหลบไปก่อนนะครับ แต่คู่ต่อสู้เลือกจะไม่หลบนะครับ เราก็ดันเบี้ยขึ้นไปโคนของสีแดงนี่ถ้าเราสังเกตดีๆคือ เหลิงนะครับก็ ไม่ได้อยู่ในจุดของของแนวแนว แนวปะทะนะครับ จังหวะนี้ก็เลยระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับนะครับมีการกินตัดกันเกิดขึ้นก็ไม่มีปัญหาครับ แต่จะกินตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับ ตัวใหญ่ของเรานะครับคุมจุด center ไว้หมดพร้อมที่จะส่ง ตัวหมากขึ้นไปนะครับทำการนะครับอ่าคู่ต่อสู้ ตัดสินใจนำมามากินโคนก็นำขุนกินขึ้นไปครับ นะครับขึ้นไปเรียบๆ สีแดงจะเอายังไงต่อครับเอาเม็ดมาไล่ ยกม้าขึ้นไปโจมตีโคนครับอ่าคู่ต่อสู้โจมตีม้าเราก็โจมตีโคน ทำให้โคนของสีแดงมีปัญหาก็มีอยู่สองวิธีคือหนีนะครับ ถอยหลัง ลงไปให้เรือผูกกับนำเรือไปผูกนะครับ แต่คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยเม็ดครับถอยเม็ดมาต่อเม็ด ถ้างั้นก็ตัดโคนครับนะครับเราต้องการจะหงายเบี้ยนะครับ ตอนนี้เราหงายเบี้ยม้าเราจะขาดนะครับแล้วก็กินโคนเข้าไปเพื่อเอาจังหวะที่เดินครับ เราก็หงายเบี้ยครับพร้อมที่จะเปิดรุกนะครับ พร้อมที่จะส่งโคนขึ้นไปครับม้าตามขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับ เรือสองลำเราอ่าแบบนี้ก็หนีม้าไปแล้วนะครับก็ไหลโคนขึ้นไปอีกครับ นะครับ ขุนไปแล้วครับขุนไปแล้วยังอยู่ตากดอยู่ เปิดลูกกินเม็ด เขาขุนผูกได้นะครับ ถ้างั้นไม่เอานะครับ ไหลโคนปักขึ้นไปอีกนะครับโหโคนเต็มเต็มหน้านะครับ ประจันหน้ากับแม่ทัพของสีแดงนะครับ กับขุนนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับกองกำลังของคู่ต่อสู้นี่อยู่เป็นสองสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับจุด center ของเรายึดไว้หมดแล้วครับก็ยกม้าขึ้นไปอีกนะครับ ป้องกันเม็ดของสีแดงเดินขึ้นมาต่อนะครับ ม้าของสีแดงก็ขยายลำบากนะครับนอกจากระเบิดเบี้ยขึ้นมาก่อนนะครับ ในอนาคตก็อาจจะนำเรือมากดครับนำเรือมากดก็น่าจะสวยนะครับ นำเรือตัวล่างนะครับมากดขุนตัวเองนะครับ พร้อมเปิดหรือเปล่านะครับหรือว่าขยับขุนก่อนครับก็ดูก่อนครับ คู่ต่อสู้เปิดตัวนี้ อืมถ้างั้นเราโยกม้าไปทางด้านขวาได้ไหม มีตำแหน่งลูกคาดอยู่นะครับ ยกม้าขึ้นไปครับไปซุ่มโป่งครับซุ่มโป่ง หมากของคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะติดนะครับ อ้าวเดินแบบนี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับแบบนี้เราสามารถนำมาไปลุกคาดกินเรือได้เดี๋ยวก่อน หรือว่าจะเปิดจะให้โอกาส อืมไม่มีแต้มไหนที่ ก็ไปครับนะครับรุกกินเรือฮะคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปเลยนะครับนี่แหละครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้า สวัสดีครับ